สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Dragon วันนี้เราจะมาสปอยการ์ตูนเรื่อง Scooby Doo Where Are You ตอนที่ 1 What a Night for a Knight ค่ำคืนแห่งอัศวินดำ ในค่ำคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งที่บรรทุกชุดเกราะโบราณจากประเทศอังกฤษ และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ค่ำคืนธรรมดา ที่ไม่ได้พิเศษอะไรเลยสำหรับชายคนนี้ แต่ในทันใดนั้นเอง ความพิเศษก็ได้บังเกิดขึ้น เมื่ออัศวินดำชุดเกราะไร้ชีวิตจากประเทศอังกฤษที่เขาได้บรรทุกมานั้น กลับมีชีวิตขึ้นมา และมันก็คิดจะทำร้ายคนขับรถด้วยครับ ตัดไปที่แช็กกี้กับสกูบี้ดูที่กำลังเดินกลับบ้านในตอนกลางคืน หลังจากที่สกูบี้ดูดู Starbucks Ranger แห่งป่าวูดแลนด์รอบที่ 2 แต่ในทันใดนั้นเองสกูบี้และแช็กกี้ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากพุ่มไม้ ปรากฏว่ามันเป็นเพียงแค่กบตัวเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้นเองครับ และด้วยที่สกูบี้เป็นหมา มันจึงตัดสินใจวิ่งไล่ตามเจ้ากบตัวนั้นไป แหม เดือดร้อนกูอีกแล้วสินะ และได้พบเจอรถบรรทุกที่มีชุดเกราะอัศวินไร้ชีวิตกำลังนั่งอยู่บนที่นั่งคนขับ และด้วยความกล้าหาญของทั้งคู่ จึงตัดสินใจวิ่งไปบอกคนในแก๊งทันที พอพวกเขามาถึงก็เริ่มสันนิษฐานทันที แล้วก็ได้ประหลาดใจว่าทำไมถึงมีชุดเกราะอัศวินนั่งอยู่บนที่นั่ง แล้วคนขับรถล่ะหายไปไหน ในขณะนั้นเองเฟสก็ได้สังเกตเห็นกล่องที่อยู่หลังรถบรรทุกที่มีป้ายที่เขียนว่าศาสตราจารย์เจสันไฮไวท์ติดอยู่ ทันใดนั้นแดบนี่ที่เปรียบเสมือนตัวหาเบาะแสของกลุ่ม ได้เจอกระดาษที่มีข้อความเขียนว่าชุดเกราะอัศวินดำจากประเทศอังกฤษ มีพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นจุดหมายของรถบรรทุกคันนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีปริศนาให้ไขกันอีกแล้ว แต่นี่ตอนแรกของพวกมึง ตัดไปณตอนเช้าของพิพิธภัณฑ์ พวกเขาได้นำชุดเกราะอัศวินดำมาส่ง และพบกับคุณเคทอส ซึ่งเป็นภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์ และเขาก็รู้สึกกลัวเรื่องที่เด็กๆเล่าเป็นอย่างมาก ด้วยความสงสัยแดบนี่จึงได้เอ่ยถามเขาไป เขาจึงได้บอกเล่าประวัติของอัศวินดำในยุคกลาง ที่มักจะฟื้นคืนชีพในทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งก็คือเมื่อคืนนั่นเองครับ และนี่ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ศาสตราจารย์หายไปก็ได้นะครับ ในขณะที่อัศวินดำถูกขนนำไปเก็บที่ห้องยุคกลางนั้น สกูบี้ก็ได้สังเกตเห็นแว่นประหลาดที่ติดอยู่บนรูปปั้นสิงโต ด้วยความซุกซนเขาจึงเก็บแว่นนั้นมา ในระหว่างเดินทางกลับ ชาวแก๊งก็ได้สังเกตเห็นแว่นของสกูบี้ที่เขานำกลับมา และได้ประหลาดใจกับลักษณะของแว่นอันนี้เป็นอย่างมาก และตัดสินใจนำแว่นนี้ไปค้นคว้าดูที่ห้องสมุดของเมือง และค้นพบข้อมูลของมัน และรู้ว่าแว่นนี้มักถูกใช้โดยศาสตราจารย์ หรือนักวิชาการ และผลิตขึ้นที่อังกฤษเท่านั้น และเขาก็รู้ทันทีว่าแว่นอันนี้เป็นแว่นของศาสตราจารย์ไฮไวท์ที่หายตัวไปนั่นเองครับ พวกเขาเชื่อว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างอยู่ในพิพิธภัณฑ์นั้น พวกเขาจึงตัดสินใจกลับไปในตอนดึก ซึ่งเป็นตอนที่ไม่มีผู้คนแล้ว และประตูก็ถูกล็อกหมดทุกบาน ยกเว้นหน้าต่างที่เปิด เฟรดดี้จึงใช้อภิสิทธิ์ของประยุทธ์จันทร์โอ ก็อำนาจผู้นำนั่นแหละครับ สั่งให้แช็กกี้ปีนบันไดที่ใช้แม่แรงช่วยเสริม ในการที่ช่วยเขาปีนบันได ที่อยู่บนชั้นสูงสุดของพิพิธภัณฑ์ โดยให้เหตุผลว่าตัวเขานั้นผอมที่สุดใน แม้จะใช้แม่แรงช่วยเสริมบันไดแล้ว มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี แช็กกี้ก็เลยกระโดด จากอีกชั้นไปสู่อีกชั้น นั่นก็ทำให้เรารู้ว่าแช็กกี้นั้นเขามี skill นักยิมนาสติกด้วยนะ ในระหว่างที่แช็กกี้เดินไปเปิดประตูให้เพื่อนๆ เขาก็ต้องผ่านห้องต่างๆ มากมายในพิพิธภัณฑ์ ที่จัดหุ่นโชว์ไว้มากมาย หนึ่งในนั้นมันก็มองมาที่แช็กกี้ด้วยครับ หลังจากที่เปิดประตูพิพิธภัณฑ์ได้แล้ว ชาวแก๊งทั้งหมดก็ได้มารวมตัวที่ห้องประตูหน้าของพิพิธภัณฑ์ เฟสก็ได้เริ่มใช้อำนาจผู้นำพร้อมกับวางแผนอีกครั้งหนึ่ง และแผนของเขาคือการแยกกันหาเบาะแสแบ่งออกกันเป็นสองกลุ่ม โดยให้แช็กกี้ไปกับเวลมา ส่วนเขาก็ไปกับแดบนี่ และให้สกูบี้ดูเฝ้าประตูทางออกเอาไว้ คนเดียว เรื่องอะไรที่สกูบี้จะยอมอยู่คนเดียว ในพิพิธภัณฑ์ที่มีชุดเกราะอัศวินดำออกอาละวาดและเขาก็ได้ปฏิเสธคำสั่งของเฟส และเฟสก็ได้เริ่มใช้วลีในตำนาน Would you do it for Scooby Snack เวอร์ชั่นไทยก็มึงจะยอมทำไหมเพื่อ Scooby Snack แน่นอนครับ สกูบี้ต้องตอบในทันทีเลยครับว่า ขอส่อง แน่นอนครับ เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง 2 นาที Scooby Snack ในกระเพาะของสกูบี้ก็คงถูกย่อยหมดแล้ว เมื่อกระเพาะของเขาโล่ง สมองของเขาก็เริ่มกลัวขึ้นมาทันทีทำให้เขาต้องวิ่งไปหากลุ่มของแช็กกี้ในทันที เมื่อทั้งคู่เจอกันสกูบี้ตะครุบใส่แช็กกี้ และขอเข้าร่วมกลุ่มด้วยอีกคนหนึ่ง ตัดไปทางเฟสที่กำลังจู๋จี๋กับแดบนี่ <laughs> หมายถึงหาเบาะแสด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าบางคนแอบมองพวกเขาจากภายในโลงศพมัมมี่ ตัดไปทางกลุ่มของเวลมาที่กำลังเดินสำรวจพิพิธภัณฑ์อยู่ แช็กกี้ก็ได้เดินผ่านหน้าต่าง ที่มีแสงจันทร์สาดส่อง และเขาก็ได้นำผ้าม่านปิดกั้นแสงจันทร์ทันที โดยให้เหตุผลที่กล้าหาญว่าเขาไม่อยากให้อัศวินดำตื่นขึ้นมาและทำร้ายทุกคน ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ความกล้าหาญของเขาได้แทงตาและทำให้เขามองไม่เห็นเวลมาและสกูบี้ที่อยู่ข้างหน้าและได้เดินผ่านพวกเขาไป 2 จำเป็นต้องตามหาไฟใส่เสื้อสีเขียวทันที ในระหว่างการค้นหานั้น สกูบี้ซึ่งเป็นสุนัขตัวใหญ่ใจเสาะ ได้รู้สึกกลัวขึ้นมา จนทำให้ฟันกรามของเขากระทบกัน และทำให้เกิดเสียงดังขึ้น เวลมาจึงแก้ปัญหา โดยการนำผ้ามามัดปากสกูบี้ด้วยความเอ็นดู ในขณะที่ตามหาไฟล์ที่หลุดออกไป อัศวินดำก็ได้ย่องเข้ามา และคิดจะทำลายพวกเขาจากด้านหลัง ในขณะที่กำลังจะโดนเล่นงาน สกูบี้ก็สังเกตเห็นเจ้าอัศวินดำที่กำลังย่องมาเพื่อจะจัดการพวกเขา สกูบี้จึงพยายามที่จะเตือนเวลมา แต่ด้วยเพราะผ้าที่ปิดปากอยู่ จึงทำให้เกิดการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดคุยไม่รู้เรื่อง ก็ทิ้งแม่งเลย หลังจากที่สกูบี้ปล่อยให้เวลมาอัพแรงอยู่คนเดียว และแล้วเขาก็ใช้คาถาที่เซนจูฮาชิรามะเป็นคนสอนเขา ตัวหลบอยู่ในกระถางต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ และได้ส่งกำลังใจให้เวลมาแบบห่างๆและห่วงๆ ตัดไปทางของเวลมา เมื่อเวลมาไม่มีแว่นแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับอุจิวะที่ไม่มีเนตรวงแหวน เวลมาจำเป็นต้องหาแว่นของเขาได้เบิกเนตรวงแหวนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตัดไปทางอัศวินดำที่กำลังจะเข้าไปจัดการกับเวลมานั้น และด้วยที่มันเป็นอัศวินหัวขี้เลื่อย มันได้สะดุดเวลมาที่กำลังค้นหาแว่นอยู่ จนไปติดกับเครื่องคุมขังนักโทษ พร้อมร้องออกมาด้วยความสมเพชตัวเอง เวลมาที่ฉลาดที่สุดในกลุ่ม ก็เข้าใจผิดว่าอัศวินดำที่กำลังร้องอยู่ คือแช็กกี้ จึงรีบนำยาแก้โง่ให้แดกในทันที ตัดไปทางสกูบี้ตอนนี้มันกำลังพลัดหลงกับคนอื่น จนไปถึงห้องที่จัดแสดงสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ทันใดนั้นเอง มันก็ได้ไปเห็นฟอสซิลทีเร็กซ์เข้า และด้วยที่มันเป็นหมา มันจึงขโมยกระดูกฟอสซิลต้นขาออกมาชิ้นหนึ่ง ทันทีที่กระดูกถูกดึงออกมากระดูกที่เหลือก็พังคลือลงมาทั้งหมด รวมทั้งกระดูกปลายหางของมัน ก็ได้ทำให้ผ้าม่านที่อัศวินดำซ่อนตัวอยู่ขาดออก ทันใดนั้นสกูบี้ก็ได้สังเกตเห็นอัศวินดำในทันที ด้วยความเทพหรืออะไรก็มิอาจทราบได้ สกูบี้จัดการซ่อมแซมกระดูกทั้งหมดด้วยการโยนเพียงครั้งเดียว และได้รีบเผ่นออกมาจากที่นั่นในทันที ทั้งในเวลาเดียวกันทั้ง4คนได้มารวมตัวกันอีกครั้ง และได้เถียงกันว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เจอเบาะแสอะไรเลย ในเวลาเดียวกันสกูบี้ได้วิ่งมาตะครุบแช็กกี้ด้วยความตกใจอีกครั้งหนึ่ง ในขณะนั้นเองแช็กกี้ได้สังเกตเห็นรูปภาพในกำแพง หายไป และคิดว่าน่าจะเป็นเบาะแสได้จึงรีบไปบอกคนอื่นในทันที แต่พอเดินกลับมารูปภาพกลับอยู่ที่เดิมซะอย่างนั้น ในเวลาเดียวกันเครื่องหาเบาะแสของกลุ่มแดบนี่ได้ทำงานอีกครั้งหนึ่ง และได้สังเกตเห็นคราบเลือดที่หยดอยู่หลังกำแพง แต่พอตรวจสอบดูดีๆ มันกลับเป็นเพียงแค่สีน้ำธรรมดาเท่านั้น พวกเขาจึงตัดสินใจตามรอยสีที่หยดลงตามพื้น จนสิ้นสุดลงตรงโลงศพมัมมี่ ด้วยความกล้าหาญของเฟสที่ไม่กลัวคำสาปฟาโรห์โบราณ เขาได้เปิดโลงศพมัมมี่ออก และได้ประหลาดใจมากกว่าเดิม ที่มีห้องทั้งห้องซ่อนอยู่ในโลงศพ และพบว่ามีคนพยายามวาดภาพปลอมขึ้น ภายในโลงศพนี้นั่นเองครับ ทันทีที่พบหลักฐานสำคัญ พวกเขาจึงตัดสินใจรีบไปบอกนายอำเภอในทันที แดบนี่จึงเสนอให้ใช้ประตูหลัง ด้วยความช่วยเหลือจากแดบนี่ มหกรรมการวิ่ง4คูณ100จึงได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาได้วิ่งหนีอัศวินดำไปที่ห้องจัดแสดง เครื่องจักรสงครามโลกครั้งที่2 เฟส เวลมา แดบนี่ได้ไปซ่อนตัวในรถถัง ส่วนแช็กกี้และสกูบี้ก็ไปซ่อนตัวในเครื่องบิน และแล้วแช็กกี้ก็ได้แสดงความสามารถอีกครั้ง โดยการดัดเสียงตัวเองเป็นเจ้าอัศวินดำดังออกมาจากไห แต่ในทันใดนั้นเองหางของสกูบี้ก็ไปโดนสวิตช์เครื่องบิน ทำให้เครื่องเปิดใช้งานอีกครั้ง ทำให้เครื่องบินจำเป็นต้องหาสถานีลงจอด และสถานีที่มันจะไปลงจอดก็คือ บนหน้าของอัศวินดำนั่นเองครับ ขณะที่เครื่องบินกำลังจะลงจอดที่สถานี ด้วยความเมตตาของแช็กกี้ เขาได้ดึงคันโยกที่ทำให้เครื่องบินไร้ปีก บินวนขึ้นฟ้า และกลับลงมาพร้อมความแรงเป็น2เท่า ตายคาที่ หลังจากที่อัศวินดำหมดสภาพ สกูบี้ก็ได้กระชากหน้ากากมันออก หรือหมวกเหล็ก และคนร้ายคนแรกของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือคุณเคโทสนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสารภาพบาป สาเหตุที่คุณเคโทสปลอมตัวเป็นอัศวินดำ ก็เพื่อลักลอบขโมยรูปศิลป์ในพิพิธภัณฑ์ และทำการวาดรูปนั้นขึ้นมาใหม่ในโลงศพมัมมี่ เพื่อที่จะไม่ให้มีใครสงสัยเขา แต่เขาจำเป็นต้องจัดการกับศาสตราจารย์เจสันไฮไวท์ที่รู้ว่ารูปพวกนั้นเป็นของปลอม โดยการจับเขามัดเอาไว้ แล้วนำผ้ามาปิดปาก แล้วจัดทำเป็นหุ่นแสดงนั่นเองครับ ส่วนข้อคิดของการ์ตูนสกูบี้ดูในตอนแรกนี้ก็คือ อย่าทะลึ่งใส่ชุดเกราะอัศวิน ไปหลอกหมาที่ขับเครื่องบินได้อีก ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบการ์ตูน Scooby-Doo Original นี้อีกก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ